Bew pakorn Shop รับฟาร์ม map ต่างๆ Grow a Garden Toilet Tower Defense Hunty Zombie Fish It Garden Tower Defense Skibidi Tower Defense แล้วยังมี Robux แท้อีกด้วย รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน map Anime Last Stand กันนะครับ ซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปอัปเดตกันเนาะ เป็นอัปเดตของ Ex นั่นเอง อัปเดตที่ แปดสิบสอง นะครับ จะมีตัวละคร Ex เข้ามาอยู่ สี่ ตัวละคร แล้วก็จะมีตัว Evo เนี่ยเข้ามา หนึ่ง ตัวละครนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีตัวละครอะไรกันบ้างเนาะ ตัวละครแรกนะครับก็คือตัวละครอย่างนี่เลยอูคิโอล่านะครับ อูคิโอล่าเป็นตัวที่มีการ Ex เข้ามานะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นโซโลเนาะ แล้วก็จะเป็นเคมปาจิ แล้วก็โคคุชิโบ ในส่วนของ สี่ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวหลังจากที่ลงคลิปตัวของสรุปอัปเดตกันไปนะครับ แล้วก็จะมี skin ใหม่เข้ามานะครับ เป็นระดับ Ultimate เนาะ แล้วก็ Ultimate Ultimate สอง Ultimate สาม เลย แล้วก็จะเป็น Celestial หนึ่ง โอ้โห แล้วคือตัวแต่ละตัวนี่หายากเหมือนกันนะ Ultimate เนาะ ก็ skin เหมือนจะไม่ค่อยสวยไหมผมว่าไอ้ร่างเดิมเนี่ยสวยกว่านะ อันนี้อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ แต่ไอ้ไอ้โซโลเนี่ยผมว่าสวย อ่า ถ้าเป็นอูคีนี่ยังอาจจะยังก่อน <laughs> แล้วก็ต่อมานะครับโบบักนะครับ โบบักเนี่ย อันนี้เท่าที่ผมดูเนี่ยมันจะมีอยู่โบบักสองสีใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวผมขอลองดูโบบักตัวเองก่อนนะ อันเนี้ยถ้าเป็นโบบักคนที่มีอันเก่าอยู่แล้วนะครับ มันจะเป็นโบบัก โอ จี อ่า ชื่อโบบัก โอ จี นะ แล้วเวลา Evo เป็นร่างใหม่เนี่ย มันจะเป็นร่างทองทุกคน เออ เป็นโบบักโกนะ แต่ถ้าเป็นคนที่แบบเพิ่งได้โค้ดก็คือเป็นตัวใหม่ที่ไม่ใช่โบบัก โอ จี เป็นคำว่าโบบักเฉยๆ เวลา Evo ขึ้นร่างนี้เนี่ยจะกลายเป็นโบบักบัฟแบบนี้นะครับ แต่อันเนี้ยถ้าใครที่มีโบบักอยู่แล้ว หรือว่าแบบชื่อโบบัก โอ จี นะครับ ก็จะได้เป็นโบบักโกแบบนี้ร่างนี้เลยถ้า Evo นะ ต่อมาก็จะมีการ rebalance นะครับ ส่วนการ rebalance เนี่ยผมไม่รู้ว่ามัน rebalance ยังไง เพราะว่าโกฮังเนี่ย โอ้โห ดูดิทุกคนเยอะมากอ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะว่าโกฮังมีอะไรแตกต่างจากเดิมไหม ถ้าดูตอนนี้เนี่ยโกฮังก็เหมือนจะไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมนะทุกคนก็ยังจะปกตินะ ถ้าถ้าถ้าดูแบบข้างนอกตรงนี้นะ เราอาจจะต้องไปดูในด่านอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวละครที่มีการ rebalance เนี่ย ก็จะมีตัวของเซนคูเนาะ นี่เป็นโหมด Defense Defense นะครับ แบบนี้ ก็อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันจะเก่งกว่าเดิมหรือว่ามันจะกากกว่าเดิมแล้วเขาไม่มีบอกอะไรเลยอะ่ะเขาบอกนะ แต่ว่านั่นแหละ เราต้องไปดูข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของโค้ดกิเวอร์ โค้ดกิเวอร์เนี่ยก็จะเป็นตัวละครจากไก่งวงนะ ตัวอะไรนะจำจำชื่อไม่ได้แล้วไอเรื่องจากพระเอกขยะนะครับ นี่เขาจะแก้ไขเรื่องตัวของ skill กดเนาะเอ่อ Trash Portal นะครับ ต่อมาเป็นตัวของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตัวไหนนะไอ ชื่ออะไรนะยูโน่กับอะไรนะยูโน่กับชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้ <laughs> อยู่ๆก็ลืมเฉยเลย ด้วยความที่เพิ่งตื่นด้วยตัวนี้นะครับก็มีการปรับ balance เนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าปรับ balance แบบไหนอีก <laughs> ต่อมาก็จะเป็นตัวของพิโกโลนะครับ ก็มีการได้ปรับ balance เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นลูรูทนี้ลูรูทลูรูทนี่คือเขาปรับให้เก่งกว่าเดิมไหมลูรูทนะครับ นี่ไม่รู้ว่าปรับให้เก่งกว่าเดิมหรือเปล่านะ จะมี Gear Art Control ตรงนี้ อืม ตรงนี้ถ้าเรามองตรงนี้เราจะผมก็จำไม่ได้แล้วมันเป็นยังไงนะ เออแล้วมันมันเป็นยังไงคือจำไม่ได้แล้วเนี่ยว่ามันเก่งไหมตรงเนี้ยเหมือน เอ๊ะทำไมมันเหมือนจะทำให้เก่งกว่าเดิมแฮะ เพิ่ม damage นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ cri damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบห้า วิ เอ๊ะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีอยู่แล้วหรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะมีการ unlock อันนี้คือ buff แล้วใช่ไหม <laughs> อันนี้คือ buff แล้วใช่ไหม ก็เหมือนจะเหมือนเดิมปะเลือด ห้าพัน แต่จำนวนเลือดตรงนี้ทำไมมันดูเยอะๆแฮะ โอเค ใครยังไงลองแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ <laughs> ส่วนตัวที่มีการ rebalance มาอีกเนี่ย ก็จะเป็นตัวของ Overlord นะครับ ตัว I Overlord แล้วก็ Albedo นะ นี่ตัวนี้นะครับเขาจะมีการตัวของอะไรนะ Dark Witch เอ่อ Dark Wisdom นะครับ Dark Wisdom นี่ในส่วนของ Passive ตรงนี้เนาะก็ไม่รู้ว่า buff อะไรอีก <laughs> โอ้ไม่บอกอะไรเลย แต่ที่รู้ๆเนี่ย อันนี้เท่าที่ผมรู้นะ เดี๋ยวจะมีตัวหนึ่งที่ โดนหนัก แต่ก็ไม่รู้ว่าโดนจริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมเปิดดูอีกทีนึงเนาะตัวที่มีการ rebalance เนี่ยก็จะมีตัวของเลกูลัสด้วยนะครับเลกูเลกูลัสเลกูลัสเลกูลัสจะโดน nerf ไหมเนี่ย ไหนเอ่ยเลกูลัสเขาเขาบอกว่าจะเป็นในส่วนของ passive ตรงนี้นะครับ passive นี่สิบตัวที่อยู่ในระยะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะโดน mark เป็น Y R R นี่คือ passive ความเก่งของเขาเลยเนี่ย ลบ damage เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลบ cooldown นะครับ สองเปอร์เซ็นต์สูงสุดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ก็ไม่เห็นปรับอะไรไหม อันนี้คือผมดูจากข้างนอกนะ <laughs> อันนี้ดูจากข้างนอกนะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของยูจิทุกคนยูจิมีการโดนปรับนะครับ นี่ Blade by the Spark อันนี้ไม่รู้ว่าปรับอะไรนะครับ แต่ที่รู้ๆเนี่ยชัดเจนมากก็คือ Commander of the Spark กับ Black Spark Ex เนี่ย มันเขียนว่า remove <laughs> แล้วก็ Double Impact Remove Awaken Shine Remove คือยังไง ไปหมดแล้วตัวเนี่ย Blade ไอ Blade by the Spark กับ Black Spark เนี่ยยังเหมือนมันจะยังอยู่ไหม แต่ว่า โอ้โห passive อื่นหายไปแล้วนะครับ คือคือมันจะมี passive ที่เขาสามารถอัปเกรดตัวเองได้ทุกคนจากตัวของ Commander Spark กลายเป็น Spark Ex นั่นแหละ มาเลยทำให้ตัวของยูจิโกงมากนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนจะไม่ใช่อย่างนั้นอีกต่อไปแล้ว โอ้โห แต่ว่าเรารอดูตัวพวกนี้แล้วกันเนาะว่าถ้าทำ EX แล้วเนี่ยจะเก่งขนาดไหนนะครับ แต่อันนี้ก็ นั่นแหละ รอดูกันต่อไปอีกทีนึง แล้วก็จะเป็นตัวของกัตนะครับที่มีการปรับ balance เป็น Berserker Rate แล้วก็ Berserker ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามีการปรับอะไรนะในส่วนของกัตเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูหน่อยละกันนะครับ Berserker อันนี้เหมือนจะปรับ ถ้าดูตัวนี้เราจะไม่ได้รู้ เราจะไม่รู้เลย เราจะไม่รู้เลยว่าเขาปรับอะไรนะอ่ะเราข้ามไปเลยละกันเนาะประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตนี้นะ ก็มาดู อันต่อไปเลยแล้วกัน ในส่วนของ Quality of Life ใหม่เนี่ยก็คือเขาจะมีการเพิ่มระยะเวลานะครับในส่วนของการของกิจกรรม Bounty เนาะสำหรับอัปเดตปัจจุบันนะเอออย่างเช่นอัปอัปเดต Bounty อันนี้ข้างในนี่จะเป็นแบบไหนเอ่ยอ๋อ เหมือนประมาณว่าอย่างนี้ทุกคนก็โดยปกติแล้วเนี่ยไอตัว Bounty เนี่ยถ้าเป็นอัปเดตที่แล้วใช่ไหมมันเป็นอัปเดตของ Dragon Ball นะครับจริงๆแล้วมันต้องหายไปนะ แต่อันเนี้ยเหมือนจะเป็นการขยายให้อยู่ได้จนถึงอัปเดตปัจจุบันนะครับ อันนี้มันเรียก quality of life ไหม <laughs> เอออันเนี้ยไออันใหม่มาเนี่ยก็ยังแบบเราก็ยังเก็บได้เหมือนเดิมเนาะเออประมาณนั้นนะครับ เหมือนจะเขาเรียกว่าอะไรอะสะสมเป็นอันใหม่ไอตัวของ All Bounty เนี่ยไอตรงเนี้ยก็เป็นอันใหม่เลย แต่ว่าไอตัว quest อันเก่าที่เป็นเกี่ยวกับ Dragon Ball เนี่ยก็ยังอยู่ก็เป็นอันเก่าก็ถือว่าสะสมรวมกับอันใหม่ไปเลยเนี่ยน่าจะอย่างนั้นนะ แล้วก็ต่อมาในส่วนของ Extreme Boost นะครับ จะมีการเพิ่มในส่วนของ Stat Gauge ด้วยนะ จากเราคือโดยปกติแล้วอะทุกคนเวลาเรากด Evo ตรงเนี้ยแบบเป็น Extreme Boost อะมันจะไม่เพิ่มอะไรเลยทุกคน แต่พอเวลาเรา Evo ในครั้งนี้เนี่ยเหมือนจะมีการเพิ่ม stat ให้นะครับปกติเรา Evo เนี่ย stat ตรงนี้จะไม่เพิ่มนะ จากแบบ A บวกเป็น S หรือ B ลบเป็น B อะไรอย่างเงี้ยจะไม่เพิ่มนะ แต่พอรอบนี้เนี่ยถ้ามีการ Extreme Boost เนี่ยเขาก็จะเพิ่มให้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอัปเดต Bounty ก็คืออันใหม่นั่นแหละเนาะ New Quest New Reward แล้วก็จะเป็นโค้ดใหม่นะครับนี่ Rebalance Patch สองอ่ะสองร้อย reroll นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ pearl เนาะก็สามารถไปใส่กันได้นะตามนี้เลย อัปเดตนะครับ แปดสิบสอง นี่ สิบ Premium Roll แล้วก็จะเป็น Ex แปดสิบสอง เนาะ สิบ reroll แล้วก็จะเป็น Return Bobak นะครับ Return of Bobak ก็จะเป็นโค้ดนี้คือตัวของโค้ด Return of Bobak เนี่ย มันจะเป็นตัวใหม่อย่างที่ผมบอกไปนะ นี่ก็จะเป็นตัวใหม่แบบนี้นะครับ เราก็ได้มาแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่มันจะได้โบบักมาแบบนี้จะเป็นร่างนี้เลยอ๋อเป็นร่าง <laughs> เป็นเป็นร่างแบบนี้ให้เลยนะครับ แต่ไม่มีคำว่า โอ จี นะนี่เนี่ยอย่างของผมเนี่ยมันมีอยู่แล้วก็จะเป็น โอ จี อันนี้คือเราได้มาคือเขาพร้อมให้เรา Evo ได้เลยนะเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยจะเป็นแบบ Evo พร้อม Evo ได้เลยนะครับ โอ้ก็น่าจะเป็นตัวละครสำหรับผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะเลยนะเนี่ยสำหรับอันนี้ แต่ก็น่าจะจำกัดเวลาเหมือนเดิมไหมคิดว่านะครับเป็นร่างนี้เนาะไม่รู้ว่าเก่งขนาดไหนแล้วนะตอนนี้แต่ผมว่าร่างทองสวยกว่า แต่เหมือนร่างนี้จะสามารถไอ้นี่ได้ด้วยนะร่างเก่า ไอ โอ จี อะครับสามารถที่จะเทรดได้ด้วยเนาะใครมีก็สามารถไปเทรดกันได้นะครับโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับเจอกันครับผม
สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี้ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นะครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผม ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้นะครับผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยครับผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยครับผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบบาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมซึ่งราคาเนี่ยครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่หนึ่งเท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึงสามเท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยครับสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม